นี่ทุกคนเคยเห็นกันไหมคะ ชมพู่น้ำดอกไม้นะคะนี่รสชาติหวานหอมนะคะ มันกำลัง ติดลูกค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ ดอกมันนะคะเดี๋ยวเกสรดอกมัน เดี๋ยวให้ดูลูกนะคะทุกคน เดี๋ยวไอรีนหาก่อนนะ มันสุกบ้างหรือยังเอ่ย นี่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 ลูกโตๆเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ลูกมันจะโตกว่านี้นะคะทุกคนแล้วก็ ลูกมันจะมีสีแก้มแดงๆนะคะมีแก้มแดงๆตรงนี้นะคะปนสีขาวสีเขียวนะ มีสองพันนะคะพันนี้จะเป็นพันสีแดงแต่รู้สึกว่าพันสีขาวนี่จะมีกลิ่นหอมกว่านะคะ ชมพู่น้ำดอกไม้ค่ะ โหลูกนี้เสียแล้วค่ะทุกคน ดูลูกนี้กันนะคะ เดี๋ยวลีนแกะให้ดู นี่เนื้อข้างในมันเป็นแบบนี้นะ เสียเหมือนกันค่ะทุกคน แมลงชอบเจาะนะ เวลาจะเก็บไปกินก็ต้องระมัดระวังเช็คให้ดีนะคะจะมีเมล็ดอยู่หนึ่งเมล็ดแบบนี้นะ รสชาติจะหวานแล้วก็หอมค่ะ ใครเคยกินบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาเก็บ สลอดนะคะหรือว่ามะหลอดทางเหนือนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปกินนะคะกับ จิ้มน้ำพริกนะคะทุกคนแซ่บมากๆนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเก็บกันค่ะ นี่พี่สาวนะคะมาช่วยเก็บสลอดนะทุกคนนะ เราจะเลือกเก็บเฉพาะลูกแดงๆนะทุกคนนะ ไอ้ลูกสีส้มๆนะคะมันยังไม่สุกนะคะ มันยังไม่สุกเต็มที่เราก็จะทิ้งมันไว้แบบนี้ก่อนนะคะ นี่เก็บลูกแดงๆแบบนี้ไปก่อนนะ ลูกนี้มีแมลงเจาะด้วยนะ โอ้โหตรงนี้ทุกคนกำลังแดงสวยๆเลยทุกคนเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่สาวเก็บนะคะ เรามีอยู่สองต้นนะคะ ต้นนี้จะเป็นสลอดแบบเปรี้ยวนะคะ ฝั่งหลังนู้นจะเป็นสลอดแบบหวานนะทุกคน แต่ว่ามันยังเขียวอยู่เลยนะคะ ต้องใช้เวลาอีกสักพักนะคะ ถึงจะเก็บกินได้ เราเอาไปตำนะคะ หรือว่าเอาไปยำนะคะ แล้วก็กินกับ จิ้มพวกน้ำพริกอะไรอย่างนี้นะคะ ได้นะ
กะปิ
น้ำพริกกะปิ
ป่น
น้ำพริกป่น
น้ำตาลน้ำปลา
ใส่น้ำตาล น้ำปลา ปลาร้าอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะ
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะจ๊ะ นี่มะหลอดหรือสลอดนะ
พรุ่งนี้มันจะแดงกว่านี้
นี่มันยังไม่สุกนะทุกคน หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ เขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นสีเหลืองเนาะ แล้วค่อยเป็นสีแดง นั่นก็คือสุกงอมได้ที่เราก็เก็บกินได้จ้า นี่หน้าตาลูกหม่อนนะทุกคน ลูกหม่อนพันธุ์เล็กนะคะ พันธุ์พื้นเมืองนะคะ เดี๋ยวไว้ให้มันสุกนะคะ สีม่วงๆแล้ว สีแดงเข้มกว่านี้เดี๋ยวไอรินจะมาเก็บให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
ทุกคนเข้าใจแล้วแต่ความอร่อย ตามความชอบ ตามความชอบ